สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดหลงกดเข้ามากะ เบิ่งให้จบเด้อครับเด้ออันนี้ให้ความรู้นะครับวิดีโอนี้ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับ เปิดให้บริการนะครับทุกมื้อนะครับ9 นาฬิกาฮอด 17 นาฬิกาเนาะครับ ผู้ใหญ่ก็40 บาทเด็กน้อยก็แล้วแต่ส่วนสูงเนาะครับ ผู้ใดบ่ทันได้มาก็มาเด้อครับสถานที่จอดรถสะดวกสบาย ทางมาก็สะดวก รถบ่ติดครับ ที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนี่ ก็คือพิพิธภัณฑ์สิรินธรเนาะครับชื่อภาษาอังกฤษก็สิรินธร Museum เป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นพิพิธภัณฑ์ทางธรรมชาติวิทยา มีการจัดแสดงซากกระดูกไดโนเสาร์และ แสดงความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในมุมมองต่างๆทั้งเชิงวิชาการและการอนุรักษ์ รวมไปถึงความสัมพันธ์ต่างๆพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สิรินธรได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาเนาะครับสยามบรมราชกุมารี ให้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์สิรินธร ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จัด พื้นที่แสดงเป็น8โซนนะครับโซนที่1ก็คือจักรวาลและโลกโซนที่2ก็คือ เมื่อสิ่งที่มีชีวิตแรกปรากฏ แล้วก็โซนที่3มหายุค พาลีโอโซอิก แล้วก็โซนที่4มหายุคมีโซโซอิกหรือว่ามหายุคแห่งสัตว์เลื้อยคลานและไดโนเสาร์ แล้วก็โซนที่5วิถีชีวิตของไดโนเสาร์แล้วก็โซนที่6คืนชีวิตให้ไดโนเสาร์โซนที่7มหายุค ซิโนโซอิกหรือว่ามหายุคแห่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็โซนสุดท้ายนะครับเรื่องของมนุษย์ นี่ครับสถานที่จอดรถกว้างขวางบ่ต้องห่วงนะครับ เปิดบริการทุกมื้อนะครับยกเว้นวันจันทร์ที่ตรงกับนักขัตฤกษ์นะครับ คันผู้ใดบ่ฮู้ก็ ไปเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์นะครับ www.sdm.dmr.go.th แต่ว่าในตอนท้ายสิมีข่าวเกี่ยวกับการค้นพบซากกระดูกไดโนเสาร์ที่มีอายุหลายกว่า ภูกุ้มข้าวเนาะครับค้นพบได้ที่บ้านโคกสนามนะครับตำบลดินจี อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับขอขอบคุณภาพข่าวจากช่อง 11เนาะครับ แล้วก็ เชิญรับชม รับฟังได้เลยครับ
ปี 2551 จะมีการขุดพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์ แต่ส่วนใหญ่แล้วซากฟอสซิลที่พบจะแตกหักไม่สมบูรณ์ แต่ด้วยความพยายามของนักวิจัยในการขุดค้น จุดใหม่ที่อยู่ห่างจากบริเวณเดียวกันประมาณ 5 เมตร นักวิจัยได้ทำการขุดลึกลงไปประมาณถึง 1 เมตร ทำให้พบซากฟอสซิลไดโนเสาร์สายพันธุ์กินพืชที่มีขนาดใหญ่ และมีกระดูกสะโพกขนาดความยาวถึง 150 เซนติเมตรค่ะ
เขาบอกว่าซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่ขุดพบในครั้งนี้นะคะน่าจะเป็นสกุลใหม่ของโลกก็อาจจะเป็นได้นะคะนักวิจัยจึงได้นำบางส่วนของฟอสซิลไดโนเสาร์ค่ะไปตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ผลก็ปรากฏว่าซากฟอสซิลที่พบนั้นเป็นสายพันธุ์กินพืช หรือว่าซอโรพอดนะคะแต่มีความเก่าแก่กว่าซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่พบที่ภูกุ้มข้าวนะคะอำเภอสหัสขันธ์ถึง 20 ล้านปี พิสูจน์ได้จากชั้นหินของกลุ่มไดโนเสาร์ที่อำเภอสหัสขันธ์จะอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นหรือว่าจูราสสิกตอนต้นนะคะอายุประมาณ 130 ล้านปี ขณะที่บริเวณภูน้อยอำเภอคำม่วง จัดอยู่ที่ยุคจูราสสิกตอนปลาย อายุก็ประมาณ 150 ล้านปี ก็เชื่อว่าการขุดค้นในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการขุดค้นพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ซอโรพอดสกุลใหม่ของโลกก็อาจจะเป็นได้ค่ะ ทางด้านนายเลิศบุตรกองทองนะคะนายอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ก็กล่าวว่านับจากนี้เมื่อการขุดค้นเริ่มมีการเปิดหลุมโดยนักธรณีวิทยากรมทรัพยากรธรณีในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลดินจี่แล้วก็ทางอำเภอก็จะร่วมการรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันดูแลซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่ขุดพบใหม่ในครั้งนี้ แล้วก็เพื่อรอให้นักวิจัยได้ทำการพิสูจน์ในอนาคตก็จะมีการทำแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวบริเวณที่ขุดค้นพบด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครมองปะ
ไปอีกแล้ว ขึ้นข้างบนอีกแล้ว
อยู่ ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปหรอก ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไปออกไป
มีสองคนอาการเดียวกัน กีวี กีวีเมื่อวานใครร้องเสียงดังๆอะ เสียง
ตบมือด้วยตบมือด้วยลูกโอ้ยเก่งเก่งครับเก่งเก่ง นี่จะเปิดเพลงเหรอลูกอยากเปิดเพลงเหรอ
ใครร้องเสียงดังนะเมื่อวาน เสียงดังมากเลยเมื่อวานน่ะใครร้อง <laughs>